อ่ากะละมังคือโคม อันนี้คือภาษาพูดที่ถูกต้องนะคะ อ่ะพี่เนพี่เนคุยต่อทีนี้ ป้าดคือรอเถอะปะป้าด
เลยอืม
ป้าดผู้ใดนี่คือรอแท้
อย่าอย่านัดอย่านัดอย่านัดก็คือสับปะรด
ขับรถถูกต้อง
อืม
ป้าดคือรอแถอะพี่น้อง
พี่พี่ชอบกินสับปะรดอ่ะ หนูไม่เคยซื้อให้พี่เลย
อืม
<laughs> ผมลงเลยน้ำแกงแล้ว
ป้าดคือรอแถอะพี่น้องมึงแน่พุ่น
อืม
เอาหันซ้าย หันขวา โอ้โห หันผิดทางไหมนี่ สวัสดีค่ะพี่เน่
หวานเตอไปว่าช่วยไหมนี่เขาบอกว่าอืม
งานเจอแปลว่าสวย
หวานเตอแปลว่าสวยเออ บอกพี่วี่สวยไหม
อืมสตอบ้านหนูนะคะ
ใช่
ถ้าเป็นคนอีสานก็คือ
ใช่ ปกติอะไร
มะกะทินเหรอมะกะทินนะคะ
กระถินกระถิน
กะถิน แต่บ้าน แต่ว่าที่ที่ภาคใต้จะใหญ่จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย
คือ
กระถิน
กระเด็นเลยไม่ใช่กระถินแล้วกระเด็นกระเด็นออกจากปาก โอ้ทำ
ที่ภาคใต้จะใหญ่หน่อยนะคะ ก็คือกระถินเอา
<laughs>
ลงหม้อแกงหมดแล้ว
เอ้า กินก่อนไปกินก่อน จะต่อ ต่อเบาต่อเบา ต่อเบามัน
ไปไป
มันไม่จะต่อเบา ก็คือมันเบากว่าจะจะต่อลูกสตอเมื่อวานจริงมันก็เรียกสตอเบา
พระสอนบ้านนี่ก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง
<laughs>
เฮ้ยมันไม่ใหญ่มันใหญ่กว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ย
มันเป็นช้อนมาสาร
ฮะ
ช้อนมานี่จากกันนะ
อันทุกคนมึงสอน ดูช้อนกับปากคนนะ ลุงเพิ่งก็เห็น ขำกระถินเมื่อกี้ อะไร
เปล่า พี่เขาเคยพูนมากๆเลย แต่ละคนเม้นน่ารักเลย
ทำไม
เขาเคยพูนให้เขาเม้นน่ารักกัน
อืม
ผมบอกเลยนะครับคอมเมนต์ไหนไม่ดีผมขอไม่อ่านนะครับ ผมถือว่า คุณไม่เกียรติคนไลค์นะครับคุณคอมเมนต์ไม่ดีผมขอไม่อ่านนะครับแล้วผมก็ขอไม่จดจำด้วยครับ
ป้าก็หน้าใสอะ
เฮ้ยพี่รอเลยแล้ว
โอ้แต่ว่าหน้าใสขึ้นจริงๆนะ
ไม่ ครับไม่นั้นหนูไม่ชอบพี่หรอก
โอ้ เมื่อไหร่
<laughs>
บอกว่าเอง แล้วถ้าอยากชมคนหล่ออะพี่นี่
ฮะ
อยากชมคนหล่ออะ
อะไรนะ
ถ้าอยากชมว่าพี่หล่อจังอะ
พี่หล่อจังก็ พี่หล่อจังก็ คล้ายๆ คล้ายๆวันเติบไหมพี่พี่หล่อจังก็ประมาณดอเติบดอเติบ
พี่จอยิ้มมา
<laughs> จริง ผู้ชายหล่อจังก็คือดอเติบ
อืม
จริงๆจริงๆไม่เล่นเล่นถามเขาดูเขายังไม่หัวเราะเลยไหมน่ารักทั้งคู่โอเค ยังไม่หัวเราะเลย พูดเลยดอเติบ
เรียนรู้
จริงๆไม่แกงไม่แกงอันนี้ไม่แกง จริงๆไม่แกง
สอนแต่แนวผิดๆให้
เอาผิดตรงไหน
แล้วถ้าหนูไปคุยกับพี่ข้างบ้านแล้วเขาจะไม่
อ้าว
โยนมีดสับหัวหนูเหรอ
อันนี้เดินไปเดินไปเจอคนสวยๆในห้างพูดอะไรวะ
ว่า
ว่าอะไรนะอ่าพี่สวย
อ่า พูน
เคย
เคยพูน
เออ นั่นแหละก็คือน่ารักมากถามพี่จอมดูครับว่าน่ารักมากเคยพูดไหม
อ่ะพี่จอมขำอ่ะ
แต่เดี๋ยวผมใต้รัดตรง ใต้หนึ่งร่องนี่อยาก
อืม
ตรงโรมิด ใช้เวลานานไม่อยาก
ได้ได้ นะ
นาน
แต่ฟุกทำไมฟุกจำได้อะไม่ส่งโลให้ เดี๋ยวฟุกลงจากรถแล้ว บอก
บอกว่า
มี location ทำไมฟุกจำได้อะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟุกมาเดี๋ยวเราจะแกล้งน้องฟุกนะคะทุกคน
โอ้
โอ้โห
ย
อ้าวทำไมใส่สี่คู่เลยอะ ใส่เสื้อสี่
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยอะทำไมใส่เสื้อคู่เหมือนกันหนูอะอ้าวฟุกไม่ได้ส่ง location ท่านทำไมจำได้อะ
โอ้
อ้าว
โอ้
อ้าว ไม่ได้ส่งโลให้เลยทำไมจำได้อะ
อ๋อไม่
ผมซื้อของมาฝากด้วย
ผมรู้
ว่าไงไอ้ว่าไงไอ้หาย
แต่อย่างนั้นของผมเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
เกือบมากกว่าถึงนั้นของพี่บ้านอยู่นี่ผมจำได้
ไอ้หาย ไอ้ชิป
อ๋อ
ไอ้หมด
ผมไม่มีได้ดูหลัง
ชิบหายหมด
เฮ้ยถ่ายพวกนี้
ฟุกไม่ได้ส่ง location ให้ทำไมจำได้อะ
จำได้ บ้านสวยจะได้หลังนี้สวยกว่าเพื่อนแล้วจำได้
อ๋อไม่ได้ส่งให้เลยนะ
จุดเด่น จุดเด่นเห็นเห็นยอดหลังคาแต่หน้าปากซอยอ่ะ
ไม่ไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยมา
เอาดีๆ
อย่างอีกยังไม่หยุดอีก
<laughs>
น้ำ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 เย็น
เดี๋ยวเกย เดี๋ยวเกย
ยังเลย
มาเลย
ใช่
มีวัดกับเหนียวไก่อย่างน้อยเลย
นี่
ครับ
พี่บี
ไปซื้อ
ทำไมใส่เสื้อคู่เหมือนหนูอ่ะ
ทีมงานเปลี่ยนทีมเปลี่ยนทีมงานมา
ใครอ่ะ
โอ้
ไอ้
ใครอ่ะ
หน้าเหมือนแฟนพี่บีเลยเนาะ
ไม่เหมือน
ไม่เตียงไม่จำ
ตับเตียงตับเตียง
คือว่า
เมื่อเมื่อเลยก็คือปุ๊บ
เลี้ยง
แกงเพื่อนเก่ง
เลี้ยงงานเลี้ยงเล็กเลี้ยงกินอย่างนี้
ไม่
มา
กูจะได้ใต้เลยกูได้ใต้มันยินหลังกับตัว เนี่ยมึงเล่นไปเลยทีเป็นเล่นเว้นระดับนี้ดิ
เดี๋ยวจะขอตัวลงไปถ่ายกินข้าวแล้วนะคะพี่พี่
จริงไม่ดีของเบ๊
ฟุกฟุก
ครับกูครับ
ระวังเหยียบหลุมขี้นะ
ไม่ต้องใส่ใส่ชุดได้แล้ว
อะไรครับ
เสื้อธรรมดานี่เสื้อฝาเสื้อยืดสีขาว
ฟุกคิดถึงน้องเนทไหมครับ
สีขาวกางเกง
คิดถึงมากเลยครับ
ใช่ไหมครับ
ยังไม่โทรหาเลยครับเดี๋ยวก่อนทำงานต้องโทรหา
อืม
กูกินเยอะๆนะไก่อะ
มันมัน
รู้ผมรู้ผม
น้องเศร้าไม่ต้องกลัว
ทำไมครับ
ตึงหมดตัวก็ป้อนหนานทอง
อ้าว
เนี่ยนี่กินน้ำจิ้มไปไป
เออไปละ
เสือวานเติบจังพี่เนคืออะไร อ๋อ อันนั้นมัดแตงใช่ไหม อันนี้หมักแตงค่ะ
มัดแล้ว
อ้าวมัดแล้วเหรอ
มีคนกล้วยได้ยังไง
เอ้าไอ้ปุ๊กไปไปดูในบ้านเขาทำไม
มัดแตงอันนี้มัดแตงครับผม
อืมมัดแตงให้ฟุก
รุ่นใหม่ครับผมมัดแตงครับผม
ฟุก
เอาเรื่องเลยมาไงอ่ะ
ถ้าเป็นแถวบ้านพี่เขาจะเรียกว่าระวังเหยียบปากขี้ตัวเองนะ
เอ้ย ปุ๊กทำไมมึงอยู่ไม่นิ่งวะ
เออ
ฟุกมันมีพิรุธว่ะ
เออ
มึงง่องแงงจองแจงงุ้งงิ้งมุ้งมิ้งง่องแงงมากเลย
เดินไปเดินมาเอาทำอะไร
เก็บทรงหน่อยเก็บทรงหน่อยน้อง
ไปอาหารในบ้านไป
ไปในบ้านไหม
ลงไม่อยู่
เข้าบ้านก่อนไหม
จริงไปหาที่จู้ในบ้านไป
ที่ช่วยอยู่ในบ้านที่ช่วยในบ้าน
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยมองดูที่จู้ด้วย
เขาบอกว่าให้ครูชมฟุกว่าดอเติบ
ใช่ใช่
ดอเติบเติบ
ดอเติบคือ
น้องเบียร์ใส่เบอร์อะไรคะ มันมันไม่มีเบอร์เปล่า
ไหน
ของหนูเบอร์อะไรอะ
เบอร์ห้าเหมือนกัน
อ๋อของหนูเบอร์ห้าเหรอ ของหนูวันวันเกิดอ๋อของหนูเกิดวันที่ห้าแล้วก็พี่เนก็เกิดวันที่ห้าก็เลยใส่เบอร์ห้าพี่เนเกิดห้ากุมภา
มานี่มานี่
พี่เนเกิดห้ากุมภาหนูเกิดห้ามีนาก็เลยใส่เบอร์ห้าเหมือนกันครับ
นี่นี่กูกูพี่เยอะกูพี่เยอะ
ครูพี่
โอ้ย
มาแล้วได้
พี่เนเริ่มหลุดแล้ว
แต่ละ
ห้าห้ามางวดนี้เดี๋ยว มันไม่ใช่ไม่ใช่
เป๊กเป๊กเป๊ก
ห้าห้าอะไรเหรอรู้พี่บอยมีคนอยากได้เสื้อ เสื้อตัวพี่บอยใส่อ่ะ เออเสื้อที่พวกเราใส่เนี่ย
ไม่มีขายแล้วครับ
มันมีจำนวนจำกัด มันมีจำนวนจำกัด มันต้องจอง มันต้องจอง หมดแล้ว พี่เนเกิดวันที่ห้าใช่ค่ะห้ากุมภาหนูเกิดวันที่ห้ามีนา
แกงเทะไหมไม่มี
เอาจริงดิ
ใช่
เอาห้าห้าเข้าเรียน
เขาบอกอย่าอย่าพูดเยอะ เขาบอกเดี๋ยวหวยออกห้าห้างวดนี้
อ้าวเว้ย
ไปหวยอีกแล้ว
แล้วกินอะไรเธอไปตักเองเลย
อ้าวตักให้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่
กินเอาเองสิมีมือมีตีนหรือเปล่า
อืม
พูดงี้เหรอ พูดงี้เหรอ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
น้องเจ้าไม่ต้องกลัวถึงหมดตัวพี่ก็เรียกเอง
เอานี่ผมก็นี่ซื้อเบียร์
โอ้ยพ่อ
ครับ
เจ๋งอ่ะ
อะไร
ช้างดาว
พ่อหนูไม่ได้ส่งโลให้น้องฟุกเลยนะ แล้วน้องฟุกมาได้ไงอะพ่อ
ความสามารถได้มาจากพ่องั้นแหละ
อ้าวอ้าวฟุก พ่อบอกว่า
กินกินกินขนมจีนดีกว่า
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ขนมจีนอร่อยมาก
อันนี้พ่อน้องฟุกนะคะ
เอาเคยกินแล้วเว้ยมากินเอาวันไหนเรา
แต่ว่าพี่ไม่ได้ส่งโลให้น้องเลยนะฟุก
เดี๋ยวครูกูไม่กูไม่จบจะไหมเนี่ยกูไม่จบจะไหม
งั้นอย่าแกล้งกันนะเดี๋ยวเราถ้าเธอแกล้งฉันฉัน
แต่ผมยังแกงได้นะครูอย่าลืม
ไม่เป็นไรหรอก เธอมันลูกเมียน้อย คนที่เขาหนีไปแต่งเออไปอุ้มหลานหรือยังอ่ะ
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
อ้าวที่เธอไปอุ้มหลานหรือยังอ่ะ
ครูพูดอะไรครับเนี่ย
เอาที่เขาที่เขานั่นอ่ะ ข้างบ้านพี่อะนั่นอ่ะ
พี่เน
เออ
อ๋อเขาอ่าอ่าเขากับผมแล้วก็อย่างงี้ก็ผมบอกเลิกไงคือถอยให้เขาเขาไปมีชีวิตที่ดีครูต้องการอะไรครูต้องการอะไร
ไม่หรอกแป๊กอกหักอยู่เมียหนีไปแต่งงาน
อ๋อ
เขากลับมาแป๊กไม่ต้อง
ไม่ต้องเรียนลง
อ่ะมึงพูดเองนะ
เขาบอกว่าพ่อน้องฟุกยังหนุ่มอยู่เลย
ครับพี่ชายครับพี่ชายถ้าออกนอก
เอาพี่ชายพี่ชาย อย่าหาว่าพ่อนะคะ พี่ชายนะคะ ทุกคนเอ้าอุ๊ยเสื้อสวยค่ะอยากได้หมดแล้วใช่ไหมคะพี่บี
ใช่ค่ะ
หมดแล้วนะคะ
ต้องสั่ง
ต้องสั่ง
ครับ
อ้าวเสียเห็นอัพรูปแต่เช้าเลยครับ
ก็คือแบบฟิลเตอร์ดี
อ๋อ อุ้ยไม่น่าขาวมากเลยเซรั่มนั่นหรือเปล่าปอกแป๊กแอบพี่บิพี่บอย เซรั่มตัวนั้นหรือเปล่า
เนาะ
นี่ว่ะ
เนาะ
บัญชาแอบแอบ
เซรั่มเซรั่ม
เดี๋ยวพี่จอยมาพี่จอยกอดเสื้อแล้วไม่มีเสื้อเดี๋ยวโดนอีก
เออ พี่จอยมาไม่มีเสื้อพี่จอยโดนอีก พี่บอย
ก็พี่จอยอยู่ที่ห้องไม่ใช่เหรอ
ไม่เดี๋ยวเจอยู่เนาะ
เจ๊อยู่ที่ห้อง
จิบหายเลย
ไม่ใช่เจ๊อยู่ที่ตัวเองไง
กำนั่นด่ากูละตอนเนี้ย
เบสน่ารักมาสัตว์
รอบเดียวเลย
โตอ่ะนี่ว่ะโทษตั้งแต่แต่คืนเลย โยนเลย